몸이 건조한 hello 감히 날 보며 별로.
มาสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้พบ อะไรไม่รู้แล้วแต่นะฮะอ่านชื่อรายการเราเอง MaGreanZa นะฮะไม่ต้องอ่านแล้ว วันนี้เรามาเล่นเกมเฮียแล้วก็ไม่รู้นะ อ่าพอดีไปเจอเขาแชร์มานะฮะ เพจเกมมันเลย อะไรเนี่ย มาเชี่ยเชี่ยระเบิด ตกใจมิดเลยนี่ What Oh come on อ่าอะไรเนี่ยกูอ่านไม่ออก อ๊ะ เชี่ยอะไรมาถึงมึงให้กูยากเลยเหรอ สัตว์เออเออ อืออ่านิวเกมอ่า ไปเลย จิบหายละ มันคือเฮียอะไร อ่าเราต้องไปอย่างนี้อ๋อ ยัดแม่มยัดแม่ม อ่า โอ้ยเฮียต้องมาเอากุญแจอีก เออแตกไป ถุย อืมมันช่างยากเหลือเกิน อ๋ออ๋ออ๋อเอออ๋อแตกไป เออแตกไป ทันได้ยังได้อยู่ยังได้ เชี่ยเชี่ยอ่า โอ้ไปยาก อ๋อเชี่ยมา อะไรไปไหนตอนน่ะ อ๋อเชี่ยมา โอ้เชี่ยโอ้เชี่ย โอ้ยสัตว์นั่นมันอ่า อ่า what the เออ เออ อ่า อ่าเออ เออ เฮ้ย ยัดแม่เอ้ย อ่าไปแบบโง่ โอ้ยเฮีย เออ ไปยังไงวะเนี่ยเออไปยังไงวะเนี่ย เออไอ้สัส โอ้ยเหนื่อยใจจริง เออ เออ เออเออ นี่มันนี่มันไม่ไม่ เออ ไอ้สิดี โอ้มันไม่ไหวจริงๆนะฮะเนี่ย โอ้ โอ้ยเอ้ยเหี้ยโอ้ เออเออ เหี้ย เออ เออ โอ้มันมันไม่ไหวนะเนี่ย เออ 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 เออโอ้ เออ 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 อืม กลับไปได้ไหมเนี่ย กลับไปแล้วนะ โอ้เฮ้ยเชี่ยกูมาได้ไงวะมาได้ไงวะเออ กูก็ตาย เออ ไม่ไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เออมันเล่นยากจุงเบยอ่ะโอ้ย
ว้าว
ฮะ คลิปนี้ฮะขอขอจบเพียงเท่านี้นะ นะมันไม่ไหวจริงๆฮะเกมนี้